มันคนละสัน
อยู่คนละสัน
เอ้ยขาเพิ่นเนาะ
อือค่ะ อืม
ใส่อ้าวนี่อ้ายเอามาให้
โอ้ย
น่ะ
คือจังใหญ่แท้
สุดยอดเนาะ
เนาะ มือนี่โอ้ย
แม่น
ใหญ่กว่ากระปั่นสเล็ก
อืมอืม
ขาไปขา
เก็บยามใดอ่อนซ้อนยามนั้นครับผมอืมงัดเอางัดเอา
นี่
ขาเลิก
อืม อืม
อยู่หน้าผาสั้นครับครับผม
จ้าอาจจะเอายากลำบากเนี่ย โอ้ ยังงามเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาพีพีเอฟซีทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กใกล้นี้คือเก่าจ้ะ
นี่ครับผม
มื้อนี้มาในบรรยากาศ
ดีๆเนาะ
เย็นเย็นพร้อมจ้ะพี่น้องหนาวหนาว
หมอกก็หลายครับผมอยู่ทางนี้
แม่ขี่รถมาเนี่ยบ่เห็นหอดทางเนาะ
แม่นครับผม
มาตั้งแต่ตีห้าขึ้นมาฮอด ภูกะ เกือบหกโมง
ค่อยๆขึ้นมา
แม่นปีนภูซุมื้อซุมื้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
อย่าทันเมื่อยเด้อสาวเล็กก็บ่ทันเมื่อย
สู้ๆครับผม
สู้ๆจ้ะไปคลิปนี้เราไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะว่าสาวเล็กไก่นี่สิมานบ่
มัน
เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง อุ้ย
เพิ่นน่าสิออกต่อๆกัน
แม่นเฮ็ดนาสิออกเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าถิ่มสวงมา มือสองมือละ ฝน มื้อนี้เมื่อคืนนี่เพิ่นตกแบบแห้งจ้ะเรามาลุ้นเบิ่งจ้ะว่าสิมีเฮ็ดหยังให้เฮาเก็บเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเช้าของวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะพี่น้อง พิกัดเก่าพิกัดเดิมของเฮาจ้ะอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่จ้ายังอยู่ที่เก่าที่เดิมจ้ะพี่น้องบ่ทันได้เมื่ออีสานเนาะ ไปไปลุ้นไปชมน้ำกันสิมานซำใดลุยจ้า มา จอดรถข้างทางเลยพี่น้องเลี้ยวมาพอพอดี
แม่นครับผม
ขนาดมืดแน่เนาะยังแนมเห็น นะ อุ้ยมดมดมดอยู่ใต้ดอก เอา มันมันมันผุนอีกดอกนึง มื้อนี้มาแต่เช้าแน่ จูมเพิ่น รถก็บ่ได้ปิดเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นเห็ดก่อน โอ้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 ยมื่น
ลมเด้มือนี่อย่าไปเหยียบอันนั้นเด้
มื่นฝนตกแห้ง เมื่อวานบ่ตกมื้อนี้ตกอื้อ
มันๆครับผม
จ้ามัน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 นี่อีกดอกนึงจ้ะ กำลังสิย่างขึ้นภูเนาะ
แม่นครับผม
นี่ดอกงามแท้
ฟังฟังแต่เสียงเศร้า
<laughs> โอ้เหลืออีกไกล กว่าสิย่างฮอดไป
ไป ต่อเลยครับผม
นี่มา หลังจากไต่ ภูขึ้นมาพี่น้อง <laughs> เช้าพังหลาพังเลยนะ พอละดอกนึง
ไป ลุยต่อเลยครับผม
ข้างนี้ก็จะงามแต่ฝนก็ตกแห้งๆเมื่อคืน นี่
อืม
นึงจ้ะ งามเนาะ โอ้ยหมูหวานก็บ่เห็นเนาะ
แม่น
งามแห้งดอกบานก็ได้ เห็ดไข่ อืมเห็ดไข่โพนนี่ดอกมันสิบ่ค่อยใหญ่แห้งเนาะ
เห็ดไข่แคะ
เห็ดไข่กระดุม
แม่นบ่เปิดไฟหน่อย
เห็ดละโงกแม่นบ่
พิสูจน์ดู
แม่นแล้วนี่ นั่นแม่นอีหลีโอ้
แม่นครับผม
เป็นสัญญาณที่ดี
มา ดอกบาน แม่นครับผม
โอ้ยขาแม่ น่ะ
เห็ดจุ่มหนึ่ง
โอ้ดันดินขึ้นมาเลยว้ายอ้าย ขอโทษขออภัย โอ้ย บ่ได้ อืมนึกว่าแต่ขาสั่น ป๊าด โอ้ยขอโทษหลายๆบ่ได้งัด นึกว่าแต่ขาเพิ่นสั่น อู้ยพอ อือ ดอกจุ่มก็มี ติอู้ดอกนี่งามงาม
อืมจะอี
เอ้ ย โอ้ยดอกนี่ อึ๊บ เบิ่งไต่ทองมาก่อนโอ้ยขาวจุนพูน ขาแน่นๆเห็ดซอเล็กอีกแล้ว
ขาเป็นกันไง
อันนี้คือจังเหลือแต่ขาขาก็เอามันหอม
อืมขาแล้วปิ่งหอมแห้ง
แม่น ไป อุ้ยดอกแม่ ทำไมมันงามไปหมด ตัวนี้เอาได้ไหม ไม่ได้ดำหมดเลย
เดี๋ยวพอตั้ง
ตัวนี้ก็ดำค่ะตัวนี้โดนแล้วค่ะ อืม อืม มา สองตัว อยู่ใต้ใบไม้ก็สิแนมยากแน่เนาะ
โอ้งามแต่ แม่นครับผม
เบิ่งแน่พี่น้องหมอกอุ้ยหมอกไหม หมอกหลังฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืน ขาวพุเลยจ้ะ พูด เห็ดผึ้งสาดจ้ะ เดี๋ยวขึ้นมาเห็นแต่แมงตอม อุ๊บ เสียงโอ้โอ้
นี่คุณครับ อยู่คนละผักอยู่คนละสัน
ถลอกลงมาเด้ เห็ดผึ้งสาด อุ้ยเดี๋ยวเห็ดละโงกก็ออกง่ายเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งสาดก็กำลังออกเนาะ เห็ดอัน แดงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แดงขากรอบ
เห็ดผึ้งอีกดอกนึงครับผม ใช่
ดูแบบง่าย
อืม
เดี๋ยวเห็ดผึ้งสาดเถอะ อืม จะจุใหญ่ๆ อืม อะไรเนี่ย โอ้ทองขาว อืมแอบดีแท้ อึ๊บ อืม สองเฟส อืม เฮ็ดผึ้งอิหยังเนี่ย
เห็ดผึ้งเขา
โอ้เฮ็ดผึ้งอันอิหยังก็เฮ็ดผึ้ง น้ำอ้อย
แม่น เรื่องเห็ดผึ้งขึ้นมาภาคเหนือต้องมาศึกษาใหม่ครับผม เนาะบางเทื่อ
บ่คือบ้านบ่
แม่น
ดอกเห็ดบ่คือบ้านเฮา
นี่เด้ตัวนี้ได้บ่
บ่ได้อะ อืม มันตกใส่แล้วจะเป็นบานคักบานนี้ อือหืออือหือ
อุ้ยขาเพิ่น
ขาใหญ่ อือ นั่นหมางามๆสำหรับผู้เฒ่าอายวะ
<laughs>
อืมดอกขาวอยู่
เออ
อืม ในเห็ดผึ้งแดงขาลายมา อายุไกล นี่
อยู่กันคนละสัน
อยู่คนละสัน
เอ้ยขาเพิ่นเนาะ
อือค่ะ อืม อืม อุ้ย
ดันขึ้นมาเร็วๆ
ปาดตูม
นี่ แฝดเลยครับ
เฟียดเลยอืม
อืม
โอ้ย สาม
สี่
อืม นี่ นี่เลย เอาได้โอ้ยเอาบ่ได้สับ
อืมบ่เป็นหยัง
เพิ่นถึกฝน
แม่นครับผม
ผึ้งแดง ผึ้งแดงข้าลายหน่อยกว่าแถวบ้านเฮา
มันก็ใส่กระตาซองเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นครับผม
อืมอุ้ยขา
โอ้ย ขาเพิ่น
เหงาค่ะ
อีกดอกนึงครับผม ปื้อจูมนี่ครับ มันงามครับสิ อือ
มา
ใส่เอานี่อ้ายเอามาให้
โอ้ย
น่ะ
คือจังใหญ่แท้
สุดยอดเนาะ
เนาะ มึงนี่โอ้ย
แม่น
ใหญ่กว่ากระปั่นซะเล็ก
ควักยัง
นี่ดิ
อุ้ยถึงว่า
ย่างกลับมาจะก่อนเนาะ
แม่นครับผม
พุ่นอีกจ้ะ
ไปครับผม อืม ลืมเอายากันยุ่งมายุ่งหลายมัน
ยังว่า ยุ่งหลายแห้งมัน
อุ้ยขาเพิ่น
อืม ค่ะพุ่นอีก
ไปทางนี้อีกนะครับผม
ไปเรื่อยๆจ้ะ
อืมอือ
ขาไปขา
เก็บยามใดอ่อนซ่อนยามนั้นครับผม
แม่พุ่นอีก
นั่นมีอีกนะโอ
จ้ะ
้
นี่
อืมงัดเอางัดเอา ขาเล็ก
อืม กลับมาจังพอ เนาะ พอเฮ็ดผึ้งทองคำเอื่อยว่าแบบนี้ โอ้
แกง
โอเค บานละ
ผึ้งสะอาดอีกดอกนึงครับผม
หลังจากที่ย่างลงผู้โน้นเติบเนาะ
แม่นครับผม
ได้ปะโอ้
อืม ยังขาวเลย
งามเด้อจ้ะสีชมพูเลยเนาะ
แม่นครับผม
หวาน
ไป
หวานกรอบอร่อย
ไปถึงไป อุ้ยคือดอกใหญ่เถอะ เดี๋ยวถ่ายกัน นี
โอ้
่
ย
บานงาม
เดี๋ยวก่อนเด้อ แม่งเพิ่นมักเจาะดอกขาวจุนพูนจ้ะ เอาได้เด้อแต่แต่ดอกเพิ่นขาวเนาะ
โอ้ยขาเพิ่นน่ะ
อันนี้คำละอ้าย
เออบ่เอา
คำละ
เนี่ย
บ่เอาจ้ะ อืม อืม
งามคักเนาะ
เนียนจ้ะแดงออกตองเลยหวานเด้อจ้ะบ่หึ่นเนาะบ่หึ่นคือแถว
แม่นครับผม แถวบ้านเฮาเนาะ
ภาคอีสานแม่นแถวบ้านเสาเล็กหึ่น อืม
อยู่หน้าผาสั้นคักครับผม
จ้าอาจสิเอายากลำบากเนี่ย อืมเนี่ย อืม นี่เอาเลยไม่เอา
ได้โอ้งามอยู่เด้
โอ้ ยังงามเลย
เห็ดเผิงเล็ดเอียนครับผม อืมเห็ดก่อดอกนี่ อืม อีกดอกนึงครับผม เห็ดเผิงนกยูงครับผม ไปครับ อีกเมื่อบาท หือเห็ดยัง ใส่เลี้ยงเห็ดนะ
แม่จ้ะสิแยกเห็ดดอกบานดอกจูมออกจากกระตา
นี่มาเบิ่ง เอา
กระตาหนึ่งบานกระตาหนึ่งจูมจ้ะ ปาดอีพอ
งามเนาะนี่ เก็บแบบทุลักทุ
บ่ได้ไปนำติล่ะอุ้ย
เล เก็บแบบทุลักทุเล
อุ้ยเห็ดผึ่ง
อ่ะ
โอ้เห็ดผึ้งโอ้ย
แม่นครับ
นี่สาวเล็กสิ เอาออกก่อนนะจ๊ะสิพากลับบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่ามื้อนี้เรามีธุระเราจะได้กลับแต่เช้า ตัวนี้สิเป็นเห็ดจูมตัวนี้สิโอ้ตัวนี้สิเป็นเห็ดบานตัวนี้สิเป็นเห็ดจูมสิแยกออกก่อน มันใส่บ่ได้พี่น้องมันหล่นกระตา ว่าเห็ดห่างแล้วก็ยังหมานอยู่
แม่นครับผม
โอ้ย มือหมานกับหมานคัก
<laughs> มือบ่คิดบ่ฝันฝันครับผม
แม่น มือได้กะว่าสิมาเอาคักๆกับหืม
<laughs>
เฮ้ยว่าติ
ไปครับผม
มา เรียงเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยว เฮาก็สิหาไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวไปจบคลิปทางลงบาละหาหมานตืมกันอีกแค่ดอกสองดอกนะจ้ะ นี่ตัวนี้ดอกจูมเด้อจ้ะพี่น้องตัวนี้บานล้วนๆค่ะแต่ว่าบานงามเด้อจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดบาง
บานสวยๆเลย
แม่นครับผม
นี่เอาไป
ไป
เฮาก็จะย่างลงไปต่อจ้ะ
อีกประมาณสองกิโล
อีกไกล
แม่นครับผม
กว่าสิฮอดรถเฮา
อีกประมาณสองกิโลเมตรครับ
<laughs> ไปพุ่นละ สองสาม กิโลพุ่นละจ้ะพี่น้องเพราะว่าย่างในภูก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
แม่น
ไปลุยต่อจ้า มา ย่างมาพอดอกหนึ่ง
ดีนะ
อืมออก
บ่จอด
มาจ้ะพี่น้องหลังจากที่เลาะหาเห็ดมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับผม
มาพอสองดอก อ่ะมาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้จ้ะ
มาน
นี่ มานคือเก่าเนาะ
แม่นถือว่าหมานครับ
โอ้ดอกบานเฮาก็ได้กระตาหนึ่ง ดอกจูมเฮาก็ได้กระตาหนึ่งจ้ะก็ถือว่าหมานคักอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
เนี่ยเพราะว่าเห็ดเพิ่นก็เริ่มสิเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเห็ดออกเนาะ
เพิ่นสิออกเห็ดผึ้งเห็ดละโงกมั้งบัด
แม่นจ้ะเห็ดก่อนนี่ก็สิมีอยู่
ป้าปลาย
แต่มีปะปาย ว่ามื้อนี้เฮาก็หาจนหมานแหละจ้ะพี่น้องบ่หมานเฮาก็หาจนหมานจนได้แหละจ้ะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
พาหาพาเลาะนำกันเมื่อยๆม่วนๆนำกันจ้า
แม่นครับผม
อาจารย์สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปพี่น้อง ย่างลงภูไปอีกแล้วก็ขึ้นภูก็ฮอดรถละจ้า
แม่นครับผม
เอามันมัน